ปะบีไปซื้อคว้าเดี๋ยวจะบะตัน
ไปไหน ไปซื้อครัวหยัง
กะครัวของไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศนะกาใกล้จะถึงวันวินายกาจตุรถีแล้วนะ
อ้าวกะ แล้วเป็นวันไหน
แม่นนะกาก็วันพุธที่ สิบสาม ปี สองห้าหกเจ็ด นี่นะกาจะเป็นวันแห่งองค์พระพิฆเนศที่ผู้ศรัทธาทุกๆคนจะออกมากราบไหว้บูชาขอพรต่อพระองค์เพราะเชื่อว่าถ้าหากได้ออกมากราบไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศในวันวินายกาจตุรถีจะได้รับพรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขออันยังก็จะประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยเป็นวันดีแห่งวันหนึ่งขององค์พระพิฆเนศเลยนะ
แต้กะ แต้กะ แต้กะ
โอ้ยก็จะอู้อย่างหลายรอบกะแต่นะกา
ก็มันตื่นเต้นน่ะ ปะ ไปกะ บ่ต้องลีลา
ปะไปกาแต่วันนี้พิเศษน้อยเพราะว่าเฮาจะไปซื้อชุดไหว้แล้วก็ลวดไปไหว้องค์พระพิฆเนศที่ร้าน Deva Ladoo เลยเพราะที่นี่เปิ่นมีคือพร้อมทุกอย่างทั้งขนมกำยานเทียนของไหว้อื่นๆก็เยอะแต่เฮาจะมาเลือกเป็นชุดไหว้พระพิฆเนศชุดนี้เอาไปไหว้องค์ท่านเพราะว่าตั้งในร้านเปิ่นจะมีองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลกของพิฆเนศวรเทวาลัยอยู่เฮาก็จะไปไหว้องค์นี้กัน
แต้เนาะ ที่นี่เปิ้นก็มีหื้อครบทุกอย่างแต้แต้ ปะ ไปกะ
ปะเข้าใจเดี๋ยวของจะหมดก่อนถึงวันไหว้ไปกันต่อ